งั้นเดี๋ยวขอคิวต่อไปก่อนนะคะ ขออนุญาตขอคิวต่อไปนะคะ มีทั้งหมดจองมาทั้งหมดห้าท่านนะคะ ท่านแรกจะเป็นคุณวิจารณ์เลียวเสถียรวงศ์นะคะ ท่านนายกอบตนะคะ ท่านที่สองนะคะ คุณรัตน์กัมพูชาตินะคะ ท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะ ท่านที่สามคุณมงคลเลือดกุมภานะคะ อดีตข้าราชการครู ท่านที่สี่คุณประสงค์กัลยากำนันตำบลสะเดาค่ะ ท่านที่ห้านะคะ ผู้ใหญ่เทวีชื่นชุมแสง ท่านที่หกนะคะ ท่านธันวรัยทัศนศิลป์วิจารณ์จากสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวค่ะถ้างั้นขอเรียนเชิญท่านที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ ร่วมแสดงความคิดเห็น ขอนำไมโครโฟนให้ท่านด้วยค่ะ
ว่าอาการให้คิว ตอนนี้เวลาของเราน่ะไม่ทราบว่ากี่โมงแล้วคะพอดีที่ฉันไม่มีนาฬิกากี่โมงแล้วคะท่าน ค่ะทีนี้การในแง่ของธรรมาธิบาลในการอภิปรายที่ท่านเอ่ยมาทั้งหมดเนี่ย คือกลุ่มที่เห็นด้วยแล้วที่นั่งนั่งอยู่ตรงนี้นี่คือกลุ่มที่อยากจะสะท้อนความคิดเห็นท่านต้องมีความเที่ยงธรรมค่ะท่านจริงๆแล้วในกลุ่มที่เห็นด้วยนะกรมทางหลวงใช้เวลานานมากค่ะซึ่งเคารพท่านมากๆนะคะกับรูปแบบที่งดงามของทางยกระดับค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสเงค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านต้องให้ความเป็นธรรม
กรุณาจะแสดงความคิดเห็นขออนุญาตลงทะเบียนโดยวาจานะคะคุณพัฒนายุอยู่ค่ะ
ขอขออนุญาตให้ความเป็นธรรมกับทีมของที่ไม่เห็นด้วยเวลามันมีน้อยท่านเลื่อนเวลาให้ด้วยนะคะตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะสิบเอ็ดโมง
เลื่อนได้ค่ะเลยเที่ยงก็ได้ค่ะ
และ แล้วขอเวลาเออไม่เกินท่านละสิบห้านาทีหรือนะคะโอเค
ปกติจะให้ท่านละห้านาทีนะคะเดี๋ยวจะกำหนดค่ะ
อ่ะโอเคห้านาทีก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณสงคะขอบพระคุณนะคะค่ะขอเรียนเชิญเลยนะคะถ้าท่านใดประสงค์ที่จะพูดต่อไปหรือว่าแสดงความคิดเห็นต่อไปนะคะลงทะเบียนทางวาจาได้ที่คุณพัฒนายุนะคะเดี๋ยวจัดจัดลำดับให้นะคะนะคะค่ะขอเรียนเชิญท่านแรกเลยค่ะท่านนายกอบตนะคะท่านวิจารณ์เลียวเสถียรวงศ์ค่ะ ค่ะขออนุญาตค่ะนำไมโครโฟนให้ท่านด้วยค่ะและท่านที่สองเตรียมเลยนะคะคุณรัตน์กัมพูชาติค่ะ ท่านมีเวลาห้านาทีนะคะขอบพระคุณค่ะ
ห้านาที ครับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านนายอำเภอนางรอง ท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจอำเภอนางรอง แล้วก็ ท่านหัวหน้าส่วนแล้วก็พี่น้องชาวอำเภอนางรองทุกท่านครับ ครับในส่วนตัวผมนั้นนะครับก็ ก็ได้รับฟังกันมาประชุมเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ ก็ความเห็นก็อาจจะตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างนะครับผมเองในฐานะส่วนหนึ่งก็เพียงแต่ว่า วันนี้นะครับก็ปัญหาของชาวนางรองก็คือว่าถนนสายสองสี่ ที่การแออัดนะครับไม่ว่าทั้งเทศกาลหรือไม่เทศกาล ทีนี้ ในส่วนตัวผมนั้นนะครับก็ ถามว่าเห็นด้วยไหมก็สนับสนุนถ้ามีทีนี้ส่วนผมไปส่วนพี่น้องชาวตลาดนางรอง ผมก็เห็นใจครับ เพราะว่าการก่อสร้างแต่ละครั้ง ก็จะมีผลกระทบนะครับในการก่อสร้าง แล้วก็อาจจะภายหน้าผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ผมก็อยากฝากทางคณะ สำรวจและออกแบบนะครับทำยังไงบ้างสมมติว่าถ้ามีการทำออกแบบก่อสร้าง ขอให้ดูผลกระทบหนึ่ง การค้าธุรกิจของพ่อค้า อย่าให้เสียหายนะครับ ครับฉะนั้นก็แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง อุบัติเหตุครับ เราอยากให้เขาผ่านไปผ่านมา ให้เขาปลอดภัยครับ นะครับ ครับฉะนั้นทั้งรูปสี่รูปแบบนี้ผมว่า ผมก็เห็นด้วยแต่ว่าเห็นมีรูปแบบที่หนึ่งอ่ะที่ว่ามันจะ สะดวกแค่นั้นเองครับ เอาครับทีนี้ส่วนมันมาในวันนี้ของคณะชาวนางรองเนี่ยของผม ที่อยู่ด้วยกันในชนบทด้วยนะครับอยากจะขอทางคณะออกแบบนะครับจากกรมทางหลวงเนี่ย ช่วยพิจารณาถนนวงแหวนให้ด้วยจะได้ลดปัญหาการจราจรนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันมารวมอยู่สายยี่สิบสี่ทั้งหมดนะครับ ถ้าเรามีวงแหวนออกทางด้านทั้งตะวันออกและด้านตะวันตกเข้า มันก็ลดได้นะครับ พี่น้องเราก็สะดวกขึ้น อย่างท่านที่พูดบอกว่า บางครั้งมาถึงสายทุ่งแหลม ต้องใช้เวลาต้องชั่วโมงกว่าอย่างเงี้ย อันนี้ผมเห็นใจครับทุกท่าน แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับก็ อยากจะให้ นะครับช่วยต่อเนื่องให้ด้วยนะครับเรื่องถนนวงแหวน ไปเข้าเชื่อมสามสามสี่แปดสายอำเภอประคำนางรองครับ นะครับวันนี้ผมก็คงจะไม่ใช้เวลามากครับ
ค่ะ
เพราะว่าใกล้เวลาแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านวิจารณ์นะคะท่านนายกนะคะใช้เวลาประมาณสองนาทีสิบแปดวินาทีนะคะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะท่านก็เห็นด้วยนะคะกับรูปแบบที่หนึ่งแล้วก็ขอเสนอว่าให้ทำวงแหวนหรือทางเลี่ยงเมืองเชื่อมสายสามสี่แปดนะคะ